สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงนะคะ ที่น่ารักของนุ่นทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิป Pick A Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขานะคะเล่าเรื่องของคุณนะคะ ให้เพื่อนๆหรือคนอื่นฟังบ้างไหมนะคะเขาคนนั้นของคุณนะเขาเคยเล่าเรื่องของคุณนะคะ ให้เพื่อนๆหรือคนอื่นฟังบ้างไหมนะ ให้คุณตั้งสมาธินะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะ น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ1กับ2นะ เดี๋ยวนุ่นขออ่านไพ่กองแรกก่อนนะคะ ขอเช็คพลังงานนะคะ ของเขาคนนั้นก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นคนแบบไหน ซึ่งนุ่นจะขออนุญาตใช้ไพ่ป๊อกนะคะ ซึ่งก็กำลังจะ ทำความคุ้นเคยกับมันอยู่นะคะ คือ ศึกษาอยู่นะ6นะคะ6ดอกจิกเนาะ8นะคะ8โพแดงนะคะ ควีนข้าวหลาม ควีนข้าวหลามตัดเนาะ แล้วก็3โพดำนะคะ ขออีก1ใบ4โพแดงนะคะ คนคนนี้ของคุณนะคะ คนคนนี้ของคุณเนี่ย เป็นคนนะคะธาตุ เป็นคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะ แล้วก็เป็นคนธาตุน้ำธาตุลมด้วยนะคะเมถุนตุลกุมคือมาทุกธาตุเลย ส่วนวันที่จะเป็นวันที่แบบสากลนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในเดือน มิถุนายนนะคะ สิงหา มีนา เมษานะคะ คนคนนี้อะค่ะ เป็นคนที่แก้ปัญหาไม่ค่อยเก่งนะคะ พูดคุยไม่ค่อยเก่ง สนทนากับคนอื่นไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่เป็นคนที่จริงใจซื่อสัตย์แล้วก็มีน้ำใจมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เขาทำอะไรเนี่ยเขาทำอะไรทำเร็วนะคะ มีพลังในการเปลี่ยนแปลงนะคะหรือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เร็วนะ เรียนรู้สิ่งใหม่ได้ดีอะค่ะ เขาเป็นคนเรียนรู้สิ่งใหม่ได้ดีนะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงของอายุนะคะ20 25นะคะขึ้นไปอะแต่ไม่เกิน35นะคะก็น่าจะอยู่ในช่วงวัยนั้น แล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีเพื่อนน้อยเนาะมีเพื่อนน้อยแต่ว่าก็ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีนะคะแต่เป็นคนที่อาจจะแบบมีเพื่อนน้อยไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีสังคมหรือจะมีเพื่อนเฉพาะกลุ่มของเขานะคะ เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยจะนิ่งเนาะคิดเยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเบื่อหน่ายโลกภายนอกหรือเบื่อหน่ายง่ายนะคะอาจจะเป็นคนที่อาจจะมีโลกส่วนตัวสูงมีสังคมของเขานะ อันนี้คือลักษณะของเขาเป็นคนผิวขาวด้วยนะคะ อ่ะถ้าลักษณะของเขาตรงเนี่ยแสดงว่ากองเนี่ยเป็นกองของคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นจะมาเช็คเลยแล้วกันนะคะว่า เขาคนนั้นของคุณนะเคยพูดถึงคุณให้เพื่อนๆของเขาฟังบ้างไหมนะคะ Hermit 10ไม้เท้า Queen เหรียญ King ไม้เท้านะคะ King เหรียญ ขออีกใบหนึ่งละกัน อัศวินไม้เท้า คนคนนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นคนที่นิ่งเงียบมากๆนะคะ นิ่งเงียบโลกส่วนตัวสูงนะคะ บ้างานทำแต่งานวันๆนี่คือทำแต่งานซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็อาจจะ ไม่ค่อยได้พูดเรื่องราวของคุณน่ะ ถ้าพูดก็จะพูดเป็นการชื่นชมว่าคุณทำงานเก่งนะ คุณเนี่ยคือต้นแบบในการทำงานของเขาหรือต้นแบบในการที่จะใช้ชีวิตของเขาในเรื่องของการงาน เห็นคุณแล้วมีไฟในการทำงานนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมีความเป็นคู่กันเนาะ นิสัยเหมือนกันนะคะ นิ่งๆเงียบๆต้องการความมั่นคง ต้องการ เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เขาก็เลยมองคุณเป็นแรงบันดาลใจนะ แต่เขาอาจจะไม่ค่อยได้พูด หรือว่าไม่ค่อยได้ถามใคร ไม่ค่อยได้พูดถึงคุณหรอกค่ะ ถ้าพูดถึงก็จะเป็นการชื่นชมในเรื่องของการงานมากกว่า แล้วเขาแบบ รอคอยที่จะเจอคุณนะ แทบจะไม่ได้พูดถึงคุณให้ใครฟังเลย เพราะว่าเขาอย่างที่บอกว่าเขาแบบว่าไม่อยากเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ10ถ้วย Impression นะคะ น่าจะเป็นเหมือนแบบ Empress เนาะ The World เด็กถือถ้วย 3ถ้วย ขออีก1ใบ แล้วก็7ไม้เท้า จริงๆเรามองว่าความสัมพันธ์ในอนาคตอะค่ะค่อนข้างที่จะดีนะคะ จะมีการคุยถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ เขาจะเหมือนแบบมีการหลงใหลคุณมากขึ้น แต่มันเป็นความหลงใหลที่แบบ จริงจังอะค่ะ เหมือนกับว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ เขามองว่าคุณคือความสุขของเขาเป็นคนเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่มาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกถูกเติมเต็มนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นเด็กอะ่ะ พอเขาได้ประสบการณ์อะไรดีๆจากคุณมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเติบโตขึ้นนะคะ เขามีความสุขที่จะได้พูดคุยกับคุณ คุณทำให้การงานของเขาเติบโตด้วยหรือเขาแบบมีแรงบันดาลใจจากคุณมากมายไปหมดเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะภายในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะแบบ เป็นคนรักนะคะ เป็นคนที่สนิทกันมากขึ้นนะคะ ในอนาคต ดีมากนะจ๊ะ เดี๋ยวนุ่นมาเปิดไพ่นะคะ วจนะภาษิตนะคะ สรุปความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ ตีวัวกระทบคาดนะคะ ดาบสองคม ซ่อนหน้ากากยักษ์นะคะ เดี๋ยวนุ่นขออีกหนึ่งใบ กระต่ายขาเดียว ระวังนะคะ การทำอะไรที่มันประชดประชันหรือทำอะไรที่ให้อีกฝ่ายเข้าใจผิดนะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขาเนี่ยระวังความสัมพันธ์อย่างเงี้ยคือเวลาเขาแสดงอะไรออก ถ้าเขาแสดงออกว่าไม่มีใจไม่สนใจ เขาอาจจะทำตรงข้ามกับความรู้สึกก็ได้นะคะ คุณอย่าเพิ่งรีบเชื่อนะคะ ในสิ่งที่เขาแสดงออกนะ เพราะว่าการที่เขาทำแบบนั้นเนี่ย เพราะเขาอาจจะมีความไม่ไว้ใจคุณหรือยังมีความหวาดระแวงเหมือนคุณทั้งสองคนเนี่ยอาจจะรู้ความลับหรือคุณอาจจะมีความเก่งเกินไปจนทำให้เขาเนี่ยอาจจะกลัวแล้วไม่กล้าไว้ใจคุณ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยยังไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกนะคะ อาจจะทำอะไรที่มันตรงข้ามกับความรู้สึกอยู่นะ รวมถึงตัวคุณเนี่ยก็เก็บอาการนะคะ เก็บความรู้สึก เจ็บปวดความไม่พอใจเอาไว้ไม่ได้แสดงออกนะคะ เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ ต่างคนต่างแสดงออกถึง ไม่แสดงออกถึงความรู้สึกที่แท้จริง เขาก็ทำเป็นเหมือนไม่สนใจคุณ คุณเองก็ทำเป็นแบบไม่เป็นไรไม่แคร์ฉันอยู่ได้ฉัน ไม่ได้เจ็บปวดอะไร มันเลยกลายเป็นอาจจะเกิดปัญหาได้ในอนาคตนะคะ บางทีคุณลองทำตามความรู้สึกบ้าง คุณเจ็บปวด คุณเสียใจมันสามารถแสดงออกได้นะ หรือจริงๆควรมาเคลียร์กันนะคะ แล้วลึกๆเนี้ยค่ะในความรักความสัมพันธ์เนี้ยทั้งสองคนก็ต้องการเป็นคนที่เป็นคนสำคัญต้องการได้รับการแสดงออกนะคะ ต้องการที่แบบ ไม่อยากมีใครเสียหน้าก่อนไม่อยากมีใครสารภาพรักก่อนนะคะเพราะกลัวเสียหน้าก็ได้มันก็เลยกลายเป็นต่างคนต่างซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงนะคะก็ยังไงนะคะก็ถ้า รู้สึกยังไงเคลียร์การพูดกันดีกว่านะคะจะได้ไม่ผิดใจกันจะได้ไม่เข้าใจกันผิดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้าบ้างนะคะ You deserve love คุณเป็นคนน่ารัก คุณสมควรที่จะได้รับความรัก Stay optimistic about your love life เชื่อมั่นนะคะในสิ่งดีงามในความ รักครั้งนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ Finance and Career มันอาจจะมีปัญหาเรื่องของการงานการเงินนะคะ อะไรที่มันมีปัจจัยแตกต่างกันนะคะ It is safe for you to love รักครั้งนี้มันปลอดภัยนะคะ เปิดใจคุยกันนะ Description เนี่ยมีคนใส่หน้ากากใส่กันจริงๆด้วยอาจจะใส่หน้ากากใส่กันทั้งสองคนก็ได้นะคะเก็บซ่อนความรู้สึกไม่ยอมแสดงออกนะคะจริงๆเขาก็รักคุณสนใจคุณแหละเพราะคุณเป็นคนน่ารักนะคะคุณก็สมควรที่จะได้รับความรักนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูนะคะข้อความที่เขาจะบอกกับคุณ รักนะแต่ไม่แสดงออก ขอให้คุณพบรักที่คู่ควร สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้เจอคุณ แอบรักเห็นไหมเขาก็แอบรักคุณ ไพ่กับข้อความเนี่ยมันก็ตรงกันเลยนะคะรักนะแต่ไม่แสดงออกก็ขออย่าให้คุณเจอคนที่คู่ควรนะแต่การที่เขาเจอคุณเนี่ยคุณก็คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะแล้วเขาก็แอบรักคุณอยู่นะ อาหารไรที่กินแล้วเสริมความรักนะคะ สลัดนะคะ สลัดผักนะจ๊ะ แครอทนะคะ แล้วก็อะไร ข้าวเหรอข้าวที่เป็นแบบ ข้าวสองสีหรือเป็นข้าวหน้าต่างๆไหม เหมือนเป็นแบบ มีผักโรยนะคะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะวันที่เลขที่นะคะที่มันเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ เลข8นะคะ เลข3นะคะ เลข10นะคะ เลข18ขออีกหนึ่งใบ เลข5นะคะ ก็เลขก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังในความรักแล้วกันเนาะถามว่าเขานะคะพูดถึงคุณนะคะให้เพื่อนๆหรือคนอื่นๆฟังไหมแทบจะไม่ได้พูดเลยนะคะน้อยมากแล้วถ้าพูดก็พูดเฉพาะว่าคุณเป็นคนเก่งคุณทำงานเก่งนะคะก็ประมาณนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณนะคะทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะแล้วก็ฝากสินค้านะคะ เซรั่มมะขามป้อมนะคะซื้อ5แถม1นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปที่กองที่2กันเลยค่ะ ต่อที่กองที่2นะคะสำหรับคนเลือกไพ่กองนี้เดี๋ยวเราไปเช็คพลังงานของเขาก่อนนะคะ10ข้าวหลามตัดนะคะ7โพแดง9โพแดง3โพแดงทำไมได้แต่โพแดง7ดอกจิกนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนธาตุนะคะธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็เป็นคนธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอาจจะเป็นคนที่ เกิดเดือนตุลานะคะเกิดเดือนกรกฎาเกิดเดือนมีนาแล้วก็เกิดเดือนกันยานะคะ นิสัยของเขานะคะจะเป็นคนที่ ทำอะไรอ่ะต้องเคลียร์ให้จบนะคะเป็นคนชัดเจนปัญหาต่างๆก็ต้องเคลียร์ให้มันจบโป๊ะเชะฟันธงไปอะไรประมาณนี้จะไม่ให้ค้างคานะคะเป็นคนที่แบบ เด็ดขาดนะคะแล้วก็เคลียร์อะไรทุกอย่างให้ตัวเองได้นะคะเป็นคนที่แก้ปัญหาได้ดีนะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า สมองเขาเนี่ยจะประมวลผลไวมากนะคะว่า ขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้เป็นยังไงนะคะแล้วก็ช้าแบบมีการเปลี่ยนแปลง แบบมี การเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานที่ดีอะค่ะเป็นคนที่แบบเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่แบบดีแล้วก็เหมือนกับพยายามพัฒนาตัวเองนำศักยภาพตัวเองขึ้นมานะคะให้เป็นคนที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะแล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองฝันเนี่ย ให้มันรู้สำเร็จด้วยนะคะแต่เป็นคนที่เวลาทำอะไรมักจะทำคนเดียวนะคะ ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ แต่จริงๆเขาก็เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมีคนสนับสนุนนะคะทำงานเป็นทีมได้นะคะทำงานเป็นทีมก็ดีทำงานเดี่ยวก็ดีแต่ว่ามักจะแบบ ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ บางครั้งเนี่ยเพราะความที่เขาคิดนะคะ แล้วประมวลผลอะไรไวเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดหรือเกิดการแบบล้มเหลวในชีวิตแบบกระทันหันได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าที่นุ่นอ่านไปลักษณะเขาเป็นคนแบบนี้ก็แสดงว่ากองนี้เป็นกองของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขานะคะพูดถึงคุณกับเพื่อนๆของเขาหรือคนอื่นๆบ้างไหมนะคะ เดวิลเขาค่อนข้างที่จะหลงไหลคุณมากเลยนะ คิงอัศวินถ้วยนะคะ2ดาบ 9ถ้วย The Magician นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune เรามองว่าเขาก็มีการพูดถึงบ้างนะคะ อาจจะมองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนดูเย้าหน้าเย้ายวนจังเลย เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เขาสนใจคุณ อาจจะไปขอคำปรึกษาจากเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีพูดกับคนที่ทำงานหรือคนที่รู้จักนะคะ เพื่อขอคำปรึกษานะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะ Lover นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ1ดาบ คิงไม้นะคะ Chariot นะคะ แล้วก็5เหรียญ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนไกล บางคนคุยกับคนต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นต่างแดน บางคนคุยกับชาวกรกฎนะคะ หรือคุยกับ ชาวเมถุนนะคะ กรกฎเมถุนนะ หรือคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ เป็นคนเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นรักทางไกลรักออนไลน์ได้หมดนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนจะเริ่มต้นขึ้นมาดีนะ แต่มันจะมีอุปสรรคเรื่องการงาน อุปสรรคเรื่องระยะทางนะคะทำให้มีการห่างกัน ในช่วงที่ห่างกันก็อาจจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามานะคะ ถ้าคุณทั้งสองคนมั่นคงนะคะ มันก็ยังสามารถที่จะคบกันต่อไป แต่มันจะมีช่องทางช่องว่างพื้นที่แบบห่างกันน่ะให้รู้ไว้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีการห่างกันในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่นะคะ วจนะสุภาษิตนะคะ บอกเรื่องราวความรักของคุณกับเขานะคะ สรุปให้หน่อยแล้วกันเนาะ กวดน้ำคว่ำกะลานะคะ จุดใต้ตามตอ ข้าวใหม่ปลามัน แขว่งเท้าหาเสี้ยนนะคะ ช่วงที่รักกันใหม่ๆอ่ะคือมันจะดีมากๆเลยนะคะ ช่วงที่ คุยกันใหม่ๆ จีบกันใหม่ๆ เป็นอะไรที่ดูน่ารักมากๆนะคะ เป็นอะไรที่ดีแหละ แต่พอผ่านไปสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ต้องระมัดระวังนะ ระวังมันจะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ แล้วระวังการทะเลาะกันถึงขั้นที่จะไม่มองหน้ากันอีก ไม่ขอเจอกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะแบบมีปัญหา เพราะว่าความห่างไกลหรือว่าให้ระวังนะ มันจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ระวังการคบซ้อน เจอรักซ้อนนะคะ หรือเจอคนรักเก่ากลับมานะคะ หรือคุณกับเขาเนี่ยถ้ามันมีปัญหานะคะ ที่แบบเฮ้ยฉันจะไม่คุยกันอีกแล้ว หรือว่าแบบไม่อยากจะเจอกันอีกแล้วในชาตินี้อาจจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการกลับมาแล้วก็รักกันกระนุ่งกระนิ่งกันใหม่อีกรอบหนึ่ง แต่มันอาจจะเป็นช่วงแรกๆก็ได้นะคะ ต้องดูดีๆด้วยนะ อย่างที่บอกว่าระวังเรื่องของช่วงของโปรโมชั่นนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ให้คุณระวังเรื่องของการนะคะ ก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวมากเกินไป ขี้หึงขี้หวงมากเกินไป ควบคุมความประพฤติ เหมือนแบบ ควบคุมเขามากเกินไประแวงมากเกินไป มันก็จะส่งผลให้เกิดในด้านลบได้ด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่นางฟ้านะคะ สรุปอีกรอบหนึ่ง Love your you deserve love นะคะ คุณน่ารัก คุณสมควรที่จะได้รับความรัก ไว้ได้เหมือนไพ่กองหนึ่งเลย Stay optimistic about your love life นะคะ เชื่อในความรักที่มันเป็นไปได้ แล้วเชื่อในกฎของแรงดึงดูด เชื่อในคำอธิษฐาน รีทิสคุณจะมีช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ สองคนเหมือนดื่มด่ำอยู่ในโลกของคุณสองคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ It is safe for you to love นะคะ รักครั้งนี้มันปลอดภัยนะ ลองเปิดใจคุยกัน ลองให้โอกาสกันอีกสักครั้งดูก็ได้นะคะ ไม่ได้ซูนถ้าคุณเป็นคนรักเก่า การทะเลาะกันผิดใจกัน มีโอกาสที่จะคืนดีกันเร็วๆนี้ มาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณกันนะคะ อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม อยากการได้แบ่งปันความสุขร่วมกัน คุณทำให้ฉันรักและอยากปกป้อง จงรักคนที่เขารักคุณเนี่ย คือแบบมันอาจจะให้ระมัดระวังเรื่องของเขาไม่แน่ใจว่าคุณอยู่กับเขาแล้วคุณมีความสุขไหมนะคะ เขาก็อยากจะดูแลคุณอยากจะปกป้องคุณ แต่ถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถเป็นคนนั้นให้คุณได้ เขาก็จะยอมถอยไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่ามีเลขอะไรวันที่เนาะ วันที่นะคะที่เกี่ยวข้อง เลข9นะคะ วันที่9ก็ได้นะคะ 9นะ 9 โอ๊ยอะไรเนี่ยกองนี้มีแต่เลข9เหรอคะเลข5นะคะเลข14นะคะ เลข7นะคะเลข12เลข17นะจ๊ะ ก็ถามว่า เขานะคะเล่าเรื่องของคุณให้เพื่อนๆหรือคนอื่นๆฟังไหมนะคะเล่าค่ะเขาหลงใหลคุณมากแล้วก็ขอคำปรึกษาจากหลายๆคนเลยนะคะยังไงก็ อุ้ย เหมือนนุ่นจะลืมอาหารเนาะ อาหารนะคะที่กินแล้วเสริมความรักของคุณกับเขานะคะเรามาดูซิว่าคืออะไร ก็อาหารนะคะที่กินด้วยกันนะคะเสริมแล้วเสริมดวงก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ กาแฟนะคะ แล้วก็พวกอาหารแบบเป็นอาหารแผ่นเป็นอาหารกล่องเนาะเต้าหู้วุ้นนะคะแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ยังไงก็ไปกินด้วยกันได้นะคะยังไงก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะแล้วก็ฝากนะคะกูต้าวิตครีมครีมกันแดดนะคะขวดละ390นะคะแต่ว่าจัดโปร2ขวด500นะคะในเดือนนี้นะ